สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเคจากร้านคลินิกเครื่องดนตรีนะครับ วันนี้จะมา เช็ดทำความสะอาดเครื่องที่เป็นสีทองนะครับ เครื่องที่มันสกปรกนะครับ สังเกตดูนะครับว่า นี่เราเช็ดโดยไม่ใช้น้ำยานะครับ มันจะไม่ออกนะครับ มันจะไม่ออกด้วยเป็นคราบฝังแน่นที่มันเกาะมานานนะครับ ถ้าใหม่ๆก็จะออกถ้าเกิดคราบใหม่ๆนะครับแต่นี้มันคราบฝังแน่นมานานนะครับ เอาไม่ออกนะครับ แบบนี้ต้องใช้น้ำยานะครับ เป็นน้ำยา ขัดเครื่องทองนะครับ เป็นน้ำยา Lacquer Polish นะครับ ใช้สำหรับขัดเครื่องสีทองนะครับ ก่อนอื่นเราก็ จะใช้ผ้านะครับ ผ้านะครับ แล้วก็ ใช้น้ำยาหยดลงมาที่ผ้านะครับ น้ำยา Lacquer Polish นะครับ น้ำยาสำหรับ ทำความสะอาดเครื่องสีทองนะครับ หยดไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ เช็ดได้เลยครับผมเช็ดคราบสกปรกได้เลย นะครับ นี่ครับคราบสกปรกฝังแน่นนะครับอย่างนี้แน่นแล้ว ถ้าไม่ใช้น้ำยาจะไม่ออกนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดใช้น้ำยามันจะออกได้อย่างง่ายได้เลยครับ ค่อยๆเช็ดนะครับ เช็ดขึ้นเช็ดลงนะครับ เช็ดขึ้นเช็ดลง นะครับ เสร็จแล้วใช้ผ้าที่สะอาดอีกอันนึง อีกผืนหนึ่งนะครับ เช็ดอีกทีหนึ่ง ให้น้ำคราบน้ำยาออกให้หมดนะครับ เห็นไหมมันจะใสขึ้นสังเกตเมื่อเปรียบเทียบกับอันข้าง อ่าอีกซีกหนึ่งที่เรายังไม่ได้เช็ดนะครับ มันจะดูดีกว่ากันเยอะเลยครับ อ่าอันนี้ก็ทำอีกข้างหนึ่งครับอีกฝาหนึ่งนะ ทำสองฝาลองเช็ดให้สะอาดดูนะครับ นี่ครับถ้าใช้น้ำยาออกง่ายครับถ้าไม่ใช้น้ำยามันจะไม่ออกเลยครับ ถูยังไงก็ไม่ออกครับ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าทำความสะอาดเช็ดเหมือนเดิมนะครับ เช็ดเหมือนเดิมเลยครับผม เนี่ยครับเช็ดขึ้นเช็ดลงนะครับจะไม่เช็ดน้ำยาฝังนะครับ เพราะว่าครีมจะเคลื่อนได้นะเช็ดขึ้นเช็ดลงนะครับ เห็นไหมครับมันจะใสสะอาดเลยครับมันจะดูสวยงามเลยครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ